ที่วัดนาจอมเทียน นายกิติพงศ์กิติคุณ นายอำเภอสัตหีบได้เป็นประธานเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ พันตำรวจเอกสันติชูเชิด ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมบูรณาการลงนาม MOU โครงการชุมชนยั่งยืน ด้วยปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาความมั่นคง ส่งผลกระทบต่อการบริหารและการพัฒนาประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกสถานีดำเนินการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาด โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วม บำบัดตามหลัก CBTX และค้นหาปัญหาการแก้ไขติดตามช่วยเหลือ เยี่ยมบ้าน สร้างกฎชุมชน ฟื้นฟูสังคม ดำรงความเข้มแข็ง เฝ้าระวังและติดตามประเมินผล หลังเปิดโครงการเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดตามยุทธศาสตร์ชาตินายกิติพงศ์กิติคุณนายอำเภอสัตหีบ พันตำรวจเอกสันติชูเชิด ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และผู้นำชุมชน ได้ลงพื้นที่ไปยังชุมชนชายทะเล หมู่ที่ 1 ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี
รถหมดแล้วเนี่ย